ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับสำหรับปี 2566 นี้นะครับดาวที่จะส่งผลกับทุกๆคนทุกๆราศีนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงดาวที่จะส่งผลโดยตรงแบบภาพรวมทั้งปีกันนะครับที่นี่เราดูดวงแบบเจาะจงนะครับหมายความว่าคุณจะต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนครับไม่ใช่เป็นการดูแบบราศีแบบทั่วไปนะครับความแตกต่างก็คือว่าลัคนาราศีเนี่ยจะต้องได้มาจากเวลาเกิดเท่านั้นครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่มีเวลาเกิดนะครับคุณก็ไม่สามารถที่จะดูดวงแบบเจาะจงได้ครับวิธีการง่ายมากๆครับเข้าไปที่ LINE ครับที่เราใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับโดยการใส่ @ซินแสครับ ZINZAE ครับจากนั้นเนี่ยกดที่ปุ่มผูกดวงบนเมนูนะครับคุณจะสามารถใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วอย่าลืมใส่โค้ดแนะนำว่า 456 นะครับเพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นใช้งานฟรี 30 วันครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของเราเนี่ยคุณจะสามารถดูลัคนาราศีที่ถูกต้องได้นะครับคุณจะรู้บาร์โค้ดประจำตัวคุณทั้ง 10 ดาวนะครับว่าอยู่ในตำแหน่งไหนในแต่ละช่องราศีทั้ง 12 ช่องนั่นเองนะครับเราทุกคนจะมีดาว 10 ดวงที่ไม่เหมือนกันครับและระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตก็จะแจ้งเตือนดาวย้ายทุกๆดวงครับผ่านไลน์คุณสามารถที่จะกดอ่านได้เลยทันทีนะครับแล้วก็รู้ความเป็นมาเป็นไปของดาวแต่ละดวงที่จะส่งผลกับคุณโดยตรงแบบเจาะจงนั่นเองครับนอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีสีมงคลเฉพาะคุณครับซึ่งจะบอกเรื่องหลักๆนะครับเรื่องความเฮงเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเสน่ห์และสีที่คุณไม่ควรใส่นะครับอันนี้ก็เป็นแบบเจาะจงเฉพาะคุณอีกเช่นเดียวกันครับที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะครับก็จะมีกราฟชีวิตนะครับจะบอกภาพรวมนะครับแบบที่คุณไม่ต้องอ่านตัวหนังสือเลยครับคุณจะเห็นภาพรวมพลังงานในแต่ละวันครับงานเงินความรักสุขภาพโชคลาภครับคุณสามารถที่จะกดที่ปฏิทินนะครับเพื่อที่จะดูล่วงหน้าได้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่ใน LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิตโหลดให้เรียบร้อยนะครับลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาเริ่มฟังกันครับลัคนาราศีสิงห์ครับในปี 2566 นี้นะครับมีดาวอะไรที่จะส่งผลแบบทั้งปีบ้างนะครับวันนี้เราจะมาฟังกันนะครับแล้วก็พอคุณได้ฟังแล้วเนี่ยคุณจะได้วางแผนตัวเองได้ถูกจริงไหมครับแล้วก็เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตได้ด้วยครับดาวดวงแรกเลยนะครับก็คือดาวเสาร์ครับดาวเสาร์เนี่ยปกติจะย้ายทุกๆ2ปีครึ่งนะครับนะก็มาย้ายในปี 2566 นี้นะครับก็จะส่งผลกับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของคู่ครองครับงั้นใครที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็จะมีปัญหาปวดหัวนะหรือว่ามี ความวุ่นวายใจในเรื่องของคู่นะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะค่อยๆคุยกันนะเพราะว่าผมกังวลอะไรรู้ไหมบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยระหองระแหงอยู่แล้วนะครับปี 2566 ของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นปีแห่งความแตกแยกได้เลยนะก็เรียกว่าอาจจะเตียงหักนะหรือว่า มีคู่กันใหม่เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับนะส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ยังไม่ใช่วันของคุณนะครับ <laughs> ไม่ใช่เวลาของคุณเลยนะครับอาจจะยังไม่ได้เจอตัวจริงนะก็ต้องรอกันต่อไปนะอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ดีครับคิดในแง่ดีมีเวลาได้ศึกษาครับมีเวลาได้ ดูกันไปนานๆนะครับจะได้ ตัดสินใจให้ถูกต้องไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือ เลขศูนย์หรือว่ามฤตยูนะครับเข้าไปในตำแหน่งการงานนะครับก็มีเหตุให้ คุณเนี่ยต้อง ทำงานนะแบบไม่ได้ตั้งใจมาก่อนนะ <laughs> คือจะพูดว่าไงดีนั่นเราบอกว่า มันจะ มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกี่ยวกับเรื่องงานนะเช่นสิ่งที่อยากทำไม่ได้ทำสิ่งที่ต้องทำเนี่ยดันไม่ได้อยากทำหรือไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่าจะต้องทำกลับต้องมาทำนะพูดอย่างนี้เข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบปัจจุบันทันด่วน นะกับเรื่องงานของคุณนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับอาจจะเป็นงานที่ดีก็ได้นะเพียงแต่ว่าคุณเตรียมพร้อมตั้งรับไว้นะครับนะถ้าพูดแบบ บางทีอาจจะแบบตกงานฉับพลันก็ได้นะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำงานประจำนะก็อาจจะไม่ได้เป็นการตกงานฉับพลันแต่อาจว่าจะมีงานใหม่เข้ามาโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนนั่นเองนะครับก็ขอให้ผ่านมันไปได้นะไม่ยากหรอกนะ ต่อไปนะครับดาวดวงต่อไปที่จะส่งผลตลอดทั้งปี 2566 นี้นะก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเนี่ยก็จะเข้ามาในตำแหน่งความเจริญนะครับนะฟังมา2ดาวเมื่อกี้นี้เนี่ยรู้สึกว่าห่อเหี่ยวนิดหน่อยอันนี้ก็ได้ชุ่มชื่นนะแล้วก็ฟื้นฟูกันขึ้นมานะครับเพราะว่า ความเจริญในครั้งนี้นะครับมาจากผู้ใหญ่นะครับก็ถ้าอยากเจริญก้าวหน้าเข้าหาผู้ใหญ่ไว้นะครับทีนี้ไอ้คำว่าผู้ใหญ่เนี่ยหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าจะต้องเป็นคนที่แก่กว่าเสมอไปนี้ไม่ใช่นะครับผู้ใหญ่ในที่นี้เนี่ยครอบคลุมแม้กระทั่งพ่อแม่ของเราญาติผู้ใหญ่ของเรานะครับคนที่อายุน้อยกว่าแต่มีคุณวุฒิหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่าแบบนี้ถือว่าเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ไปมองแต่คนที่แก่กว่าอย่างเดียวนะครับ แล้ว ติดต่อหรือว่าเข้าหาผู้ใหญ่แล้วดียังไงก็มันจะส่งเสริมมีพลังงานให้คุณเนี่ยถูกผลักดันให้ มีความก้าวหน้ามากขึ้นมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับนะต้องเรียกว่าแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าทำตามดาวได้เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเหมือนคุณล่องเรืออยู่ในแม่น้ำนะครับนะถ้าคุณพายเรือตามน้ำคุณว่าใช้แรงเยอะไหมไม่เยอะหรอกนะเผลอๆไม่ต้องพายมันก็แล่นไปตามทางนั้นอยู่แล้วถูกป่ะแต่ถ้าเกิดคุณพายเรือทวนน้ำเนี่ยคุณใช้แรงเยอะนะคุณเข้าใจไหมผมอธิบายเปรียบเทียบอย่างเงี้ยผมคิดว่าคุณน่าจะเห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเข้าหาผู้ใหญ่ไว้ครับแล้วเราจะไม่ต้องพายเรือทวนน้ำครับสุดท้ายนะครับเป็นดาวที่ส่งผลตลอดทั้งปี 2566 นี้เลยนะครับก็คือราหูนั่นเองนะครับราหูหรือว่าหมายเลข8นะครับจะเข้ามาในตำแหน่งโรคภัยนะครับก็อย่าประมาทนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสเจ็บป่วยได้นะครับแล้วก็เป็นการเจ็บป่วยจากความประมาทเลินเล่อของตัวเองนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ประมาทจะเจ็บป่วยไหมครับก็ไม่เจ็บป่วยนะครับระวังเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ทั้งของคุณสุภาพสตรีแล้วก็ของคุณสุภาพบุรุษด้วยนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมดลูกรังไข่ซีสต์เต้านมต่อมลูกหมากนะครับหรือถ้า คุณไป ท่องเที่ยวซุกซนอะไรต่างๆก็อย่าลืมปกป้องป้องกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะติดโรคโดยที่ไม่ รู้ตัวได้นะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับส่วนเจาะจงในแต่ละเดือนนั้นเนี่ยที่ช่องของเราเนี่ยเราก็มี report หรือว่ามีรายงานให้ทุกๆคนรู้ล่วงหน้าก่อนอยู่แล้วนะครับเพียงแค่คุณกด ติดตามช่องนี้ไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะรับรองว่าจะไม่พลาดในทุกๆดาวย้ายอย่างแน่นอนครับสำหรับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมที่จะเกิดขึ้นในปี 2566 นี้นั่นเองครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับจะมีสติในการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าดาวอะไรจะเข้ามาครับขอเพียงแค่เรามีสติครับแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองครับใช้ซินแสบาร์โค้ดชีวิตไว้รับรองว่ามีสติแน่นอนครับเพราะว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย add เลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา